สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนทุกคนทุกแห่งทุกแขวงทุกเขตทุกประเทศทุกอาณาจักรคือเก่าคือเดิมครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับกับพุงปริ้นกินแหลก Channel ครับผม มื้อนี้ได้เมนูแบบสไตล์สไตล์เกาหลีมาฝากพี่ฝากน้องเด้อครับเด้อนี่ เป็น ต้มกิมจิกระดูกเปื่อยครับ แซ่บๆน้ำแดงๆพี่น้อง กิมจิกระดูกเปื่อยแซ่บๆแล้วครับมื้อนี้มากับข้าวครับ ข้าวฮ้อนๆครับมื้อนี้ครับผม มาเด้อมาเด้อพี่น้อง คือเก่าล่ะครับสูตรพุงปริ้นกินแหลกว่าหลายใหญ่ห้างครับผมจวดจาดฟาดบึ้มเลยครับผม เอา ต้มเปื่อยๆครับพี่น้องใส่กิมจิหอมๆครับ อืม คักขนาดพี่น้อง ฮะคักพี่น้องเอ้ย กิมจิกระดูกเปื่อยครับ ฮ้อนพี่น้อง เปื่อยดีขนาดพี่น้องกระดูกก็ได้ สุดยอดครับผม กิมจิครับ หอมพี่น้อง หอมกิมจิครับ สดฮ้อนๆใส่กับข้าวฮ้อนๆ แซ่บ คักพี่น้องเอ๋ย ต้มเปื่อยๆแซ่บๆครับผม อืม คักพี่น้อง แซ่บหอมนุ่มหวาน ที่หอมกิมจิ หอมขิงครับ ขิงอยู่ในกิมจินี่ หอมหอมเปรี้ยวๆจักหน่อยครับ คักพี่น้องเอ๋ย บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดสิกินเบิด อืม ยังกระดูกหนึ่งสองสามสี่ ยังกระดูกอยู่ห้าตอนพี่น้อง ไปต่อมื้อหน้าครับ มื้อนี้บ่ไหวแล้ว อืม สุดท้ายก็ฝากขอบบุญขอบคุณเด้อครับพี่น้องขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ครับผม ที่เข้ามาแวะเยี่ยมยามถามข่าวมาเป็นกำลังใจให้พุงปริ้นกินแหลก Channel เด้อครับเด้อ เอาไว้ติดตามต่อพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยสู่ผู้ทุกคนพี่น้องผม สวัสดีครับ